สมุนไพรลดน้ำตาลในกระแสเลือด วันนี้จะมาตอบข้อสงสัยของใครหลายคนนะคะ ว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมันสามารถจะลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้หรือเปล่านะคะ ที่เป็นเบาหวานแล้วนะคะ แล้วจะทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดลดเนี่ยคุณต้องควบคุมจากอาหารนะคะ หลังจาก6 โมงเย็นนะถ้าหิวนะคะ ก็เอาผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่หวานจัดทานไปก่อนเลย ข้อ2นะคะก็คือการลด แป้งนะคะ แป้งขัดขาว เพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีเส้นบุกนะคะ แล้วก็เส้นผักแทนได้ เราก็เอาตัวนั้นมาทานชดเชยได้นะคะ ข้อ3นะคะ ทานผักให้เยอะๆ จะไปช่วยย่อยกากใยตัวน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดให้มันลดลงได้นะคะ มันขิงแก่ๆต้มน้ำนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วขิงที่เราปอกเปลือกแล้วทุบเอานะ ไม่ใช่ทุบให้มันแตกมาก แตกนิดๆนะคะ แล้วลงไปต้มเราก็กินต่างน้ำจิบไปเรื่อยๆนะคะ วันขิงเนี่ยเราจะช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้